สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่องลาบก้อยน้อยยโสครับ ช่องที่พาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับแกล้มครับ มื้อนี้สิเสนอเมนูเฮ็ดตับหวานครับ ตับหวาน ผมสิใส่ตับหมูเด้อ ใส่ตับหมูครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นตับกันครับ ครับผม หั่นตับกันครับ เราจะหั่นบางๆนะครับ หั่นแล้วเราจะไปลวกนะครับ พาพี่น้องเฮ็ดครับเป็นกับแกล้มครับกับแกล้มเป็นกับข้าวก็ได้นะครับ
ผักหวานใส่น้ำตาลบ่
อ่า ครับ เดี๋ยวเราจะไปลวกกันนะครับ เราจะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ ก่อนจะเอาตับลง นะครับ เพื่อว่าเราสิเลือกเอาแบบ ตับนี่สุกหลายหรือสุกน้อยแล้วแต่คนมักเด้อครับเด้อ ถ้าสุกหลายถ้าสุกหลายตับมันสิด้านครับ ตับมันสิด้าน สูตรของทางร้านก็คือลวกเฉพาะสุกนะครับให้นุ่มๆนะครับ ผมจะน้ำเดือดผมจะเอาตับลงด้วยครับ เอาตับลง เอาสิบอ
โอ้ แซ่บ
ให้มันสุดหลายนะครับ เอาพอนุ่มๆนะครับพอนุ่มๆคือสูตรของทางร้าน ถ้าสุกหลายมันจะด้านนะครับมันจะด้าน
อืม เสียงเลย
ครับผมเราจะมาเทน้ำ เราจะพักไว้จะเข้าครับ เพื่อให้น้ำมันเย็นซะก่อน ข้าวคั่วเขาจะบ่ได้เละนะครับ แล้วเราจะไปซอยหอมกัน
ว้าว
เราจะมาเตรียมซอยหอมครับ ครับ ผมเสียหั่นแบบบ บฝอยหลายนะครับ แล้วก็บ่ใหญ่หลายประมาณสัก เส้นหนึ่ง นะครับ
อืมหวาน มันจะหวานแท้
เดี๋ยวเรามาปรุงกัน ผมจะใส่บักนาวสองสีกนะครับ สองสีกของหน่วยหนึ่งนั่นแหละ
หม้อก็ใส่เบิดมื้อเลยพี่น้องอย่าด่ามาเลย หม้อเราก็สิเป็นแนวเนี่ย เพราะว่าเราใส่หมดมื้อหมดวัน
นะครับ
บ่แม่นเฮ็ดอันหนึ่งแล้วไปล้างออก เฮ็ดอันหนึ่งแล้วแม่ค้าตายพอดี
น้ำปลานี่ผมสิใส่ประมาณครึ่งทัพพีนะครับถ้าทัพพีใหญ่ผมสิใส่ประมาณครึ่งทัพพี นะครับ ใส่หอมที่เขาซอยลงไปเมื่อหัน ใส่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วเขาสิคั่วเองนะครับเด้อเขาคั่วเองเขาบ่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็ใส่พริกป่นครับพริกป่นก็คั่วเองครับ
ใส่ชูรสเนี่ยจั่งแซ่บ
ใส่ชูรสนะครับ
อืมใส่ไปโลด อืมจะแซ่บแต่หอมห่วย
ข้าวคั่วพริกป่นถ้าเราเฮ็ดเองคั่วเองมันสิหอมนะครับเด้อมันสิหอม นะครับตับหวาน
ว้าว
กับแกล้มครับ
ว้ายจะแซ่บจ้ะพี่น้อง
นี่คือตับหวานสูตรของทางร้านนะครับ
อู้จะแซ่บเนาะ
สูตรของทางร้าน
แม่ค้าก็อยากแต่เด้อบานพี่น้องเอ้ย แล้วล่ะบ่
แล้วเรียบร้อยครับ
โอ
เรียบร้อย
้
พร้อมที่ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากช่องลาบก้อยน้อยยโสน้ำเนี้ยนะครับ สิจะพาพี่น้องเฮ็ด สิจะบอกสูตรเฮ็ดกับข้าวนะครับ ครับผมคลิปนี้ครับเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับครับผมสวัสดีครับ